วันนี้น้องภพมาตามหาของที่มันกำลังฮิตนะคะ คิวยาวไหมอ่ะ ไปถามพี่เขาก่อน มันคืออะไรครับน้องภพ
ไม่รู้อ่ะ
สตอด้วย
โอริโอ
เอาสตอด้วย
ใส่หมด
เอา original
โอ้
ข้าใส่ทุกอย่างเลย <laughs> รอดูว่าเป็นไง
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหม
เอออย่างละหน่อย
แม่ครับ
ครับ
ใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างเลย
ก็จะกินไม่หมด
อยากจะลอง
อุ้ยอยู่กันหลายคนอร่อยลูก
ดูดิเนี่ย คนกินนะ อันนี้มาด้วยกันนะเนี่ยทั้งหมด <laughs> แต่ละคน
ไม่เหลือลูก
นั่นนะสิ
น้องพบเอ้ย
หืม
อันนั้นคืออะไรนะ
อ่าองุ่นค่ะพี่
อ๋อองุ่นใครมาคัดอะไรกันนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่ชาเขียวแน่เลย
อันนี้
โอ้เอาหมดทุกอย่าง เนาะ
ดู
ใหญ่จัง ใส่ทุกอย่าง เอาโอเค <laughs> ใช่ไหม
ดีนะ
ระวังคว่ำนะ
น้องพบระวังนะ
<laughs> ถือดิถือไปเลย พี่ธัญญาถือค่ะ
โอ้ย
ได้กินของอร่อยเลยวันนี้
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือโมจิผลไม้ไง
อ๋อ
น้องภพมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะครับ มาเพื่อโมจิผลไม้ลูกเติบ เดี๋ยวเราไปชิมที่บ้านกัน
เยอะมากน่าจะ
อยากกินเลย
มาที่บึงสีไฟ มาแล้ว แกะเลย โอ้ย
ว้าว
โมจิผลไม้
ใจเย็นๆน้องพบ
ก็ลองชิมน้องภพกินอะไรอ่ะ กินคอนเฟกก่อนเหรอ นี่ตักผลไม้ด้วย มันมีสตรอเบอรี่ มีองุ่นไซมัสคัส
กีวี
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หนูตักมาแล้วเนี่ย
หลายอย่างอยู่ มีกล้วยด้วยนะอะไรอะสตรอเบอรี่
นี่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 โอ
โอ้โหนี่
้ยืดดิยืดขึ้นไป
ลองยืดดิ
ปื
หรือแป้งมันยืดประมาณนึง
ดมาว้าวอย่าไปมือไปจับดิ นั่น มันเหนียว
ตอนนี้หนูตักไปสองชิ้นเลย
ไงครับ
ได้
ได้ มันมีครีมชีสหลายอย่างมากโอ้โห
ใช่ โอ้ยโอ้ยตรงนี้มันเป็นอันนั้นอย่างเดียวเลยแมม
โอ้ โหอันนี้มันเป็นไอ้นั่น
โอ้มันเป็นใช่
เอานะ
มันได้ครีมชีสมาหลายอย่างมากเมื่อกี้ผลไม้เยอะแยะ น้องภพหลบให้พี่เขามั่งลูก
นี่อ่ะ
เมื่อกี้สต
ชีสตอนเนี้ย
เหรอ
รอเบอรี่อร่อย
สตรอเบอรี่หวานเจี๊ยบ สมหัวกินก่อน
ถอยมือเป็นแบบหวาน
อยากกินอีกอ่ะ
ก็เป็นครีมชีส
หวานหวานนะคะ
ฮะว่าไง
กินอีกอร่อยดี
เอาคือเนี่ย
ขอกินคำขออันนี้แล้วก็กล้วยหนึ่ง
เฮ้ย